Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำแสงสว่างที่ไม่มีวันดับ ซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆสายแต่งบ้านเนี่ยน่าจะชอบกันนะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าคุณสามารถที่จะทำโคมไฟลักษณะนี้กี่อันก็ได้ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องฆ่าบอสกบนะครับผม และถ้าหากว่าเพื่อนๆสามารถฆ่า Misery toadstool ได้ก็คือบอสกบที่มันมีเลือดแสนหนึ่งเนี่ยการทำโคมไฟก็จะง่ายมาก แล้วก็สามารถจะทำกี่อันก็ได้ด้วย ส่วนประกอบก็คือนกเหลืองหรือ Canary ครับ อ่า ส่วนนกสีเหลืองเนี่ยเราจะหาได้จากการที่เราเนี่ย craft อันนี้ขึ้นมาครับ ก็คือเป็น ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ หุ่นไล่กา หุ่นไล่กาตัวนี้ craft มาจากเอ่อหมวดหมู่บ้าน หมวดหมู่บ้านนะ แล้วก็มาที่เนี่ยฮะ เนี่ย อ่า มันต้องมีไอเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย พืชอันเนี้ย ชื่ออะไรนะ ฟักทองเออฟักทอง
ฟักทอง
มันต้องมีฟักทองก่อน แล้วนกที่บินมาที่เป็นอีกา อีกาสีดำอ่ะ ที่บินมาใกล้ๆพื้นที่เนี้ยจะเป็นนกสีเหลืองหมดเลย เนี่ยจะเห็นไหมฮะ พอมันเป็นนกสีเหลืองหมดปุ๊บเนี่ยเราก็ เอานกสีเหลืองเนี่ย เอาไปเลี้ยงไว้ที่ถ้ำใต้ดิน
โอเค
เออ
เออพี่เก็บไร้บักขึ้นมาให้ด้วยนะ
เออ มีมี เนี่ย แล้วก็เอามาเลี้ยงไว้ที่ที่ถ้ำใต้ดิน นกตัวนี้มันจะติดพิษแล้วมันจะป่วย เราเอานกป่วยตัวนี้ไปวางไว้ใกล้ๆใกล้ๆเห็ด เห็ดของบอสกบก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ มันจะเป็นมันจะเป็นเห็ด แต่ว่านี่มันตายแล้ว แต่ถ้าดูใน minimap ในในแผนที่มันจะเป็นเห็ดเลย จะเป็นรูปเห็ดเลย หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเอานก Canary เนี่ยที่ป่วยติดพิษเนี่ยไปวางข้างๆเห็ดของบอสกบ สังเกตสีของเห็ดตอนนี้มันเป็นสีม่วงนะ แต่พอนกระเบิดแล้วเนี่ยจะกลายเป็นสีเหลือง แล้วเพื่อนๆก็สับเห็ดโดยใช้ขวาน เสร็จสิ้นพิธีกรรมการเรียก The Mystery toadstool เออ นี่เอาละเอาละ
เออ อย่างนี้แหละมันต้องอย่างนี้
หลังจากเพื่อนๆได้ทำการฆ่า The Mystery toadstool หรือกบเลือดแสนแล้วเนี่ย วิธีการทำโคมไฟแบบไม่จำกัดมีดังนี้ครับ ส่วนประกอบที่สำคัญสำหรับการทำโคมไฟก็คือหนังกบ ซึ่งเราจะได้จากการฆ่าบอสกบนั่นเอง แต่หากเราฆ่ากบเลือดแสนแล้วเนี่ย เราจะได้บูปินมาทำ knapsack ซึ่งใช้หนังกบหนึ่งอันแต่ได้ knapsack มาทั้งหมดสี่ก้อน หลังจากนั้นให้ระวาง knapsack ลงไปที่พื้น แล้วใช้กระทาแยกส่วนแยก knapsack ออกมาทั้งหมดสี่ก้อน เราก็จะได้หนังกบคืนมาสี่อัน ก็เท่ากับว่าเราได้กำไรหนังกบมาทั้งหมดสามชิ้นทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ เพื่อนๆจะสามารถที่จะสร้างโคมไฟได้แบบไม่จำกัดเลยครับ แต่ถ้าเป็นบอสกบเลือด ห้าหมื่น เนี่ย การจะได้หนังกบก็จะต้องฆ่ามัน รู้สึกว่าฆ่ามันครั้งหนึ่งจะได้ประมาณสองอันมั้ง ก็ให้เพื่อนๆฆ่าวนไปครับ ผม เขาเรียกว่าแนะนำแบบไม่กักเลยตรงนั้น ต้องเก็บต้องเก็บนกก่อนนะ เพราะว่ามันจะได้เป็นหลังจากสังหาร Celestial แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆใช้ pickaxe ขุดซากมันเพื่อเอาหมวก แล้วก็ให้เก็บ gem ของ Celestial อันหนึ่งที่เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่ตกอยู่มาด้วยนะครับ อย่าลืม หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆใช้คทาแยกส่วน แยกหมวกของ Celestial ออกมา แยกส่วนมันเลย แยกส่วนมันเลย เนี่ยคุณก็จะได้เกล็ดมาทั้งหมดห้าอัน ใช่ไหมแล้วคุณเนี่ยก็เอาไปใส่ในเนี่ยโคมไฟ โคมไฟที่มันได้มาจากบอสบอสกบ มันจะสว่างสุดเลย ไม่จำเป็นต้องใส่อะไรแล้ว เนี่ย แล้วก็ใส่ไปเลยเนี่ยสี่มันได้มาห้าอันก็ใส่ไปเลย อย่างนี้ นี่ใส่ไปเลยใช่ไหมไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเลย ไม่ต้องเป็นต้องเปลี่ยนอะไรแล้ว นี่ แล้วคุณก็ไปฆ่าอีกฆ่าอีกมันก็จะได้มาประมาณห้าหกอันน่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำอย่างนี้ไปเลย คุณก็ไปฆ่าอีกก็ได้ห้าหกอัน อาจจะไปเรียกทวินมามาช่วยสู้ หรือว่าอาจจะไปทำอะไรก็ได้มาช่วยสู้ ส่วนไอ้โคมไฟเนี่ยหลังจากฆ่าบอสกบเลือดแสนแล้วเนี่ยก็จะทำได้เท่าไหร่ก็ได้ ไม่มัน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 ทำได้ไม่จำกัดเลยเนี่ยไอ้โคมไฟเนี่ย เราก็จะเอาโคมไฟเนี่ยไปตั้งไว้ที่ไหนก็ก็ได้ แล้วก็ไปฆ่าบอส Celestial ได้มาครั้งละหกอัน ก็แสดงว่าถ้าผมฆ่าสองครั้ง ผมจะมีโคมไฟที่ไม่มีวันดับสิบสองอัน ตอนนี้ผมได้มาทั้งหมดหกอันเนี่ย แล้วคุณสังเกตดูนะ มันไม่เน่า มันไม่เน่าเลย เนี่ยเออน้องลองปิดไฟอ่ะปิดไฟแล้วใช่ไหมเนี่ยความสว่างมันจะสว่างสูงสุดเลยสสว่างสูงสุดเลย ถ้าเทียบกับอันนี้เนี่ยลองอันนี้มันมันเหมือนกันปะวะ เหมือนกันนี่หว่า เนี่ยก็สว่างแบบนี้ก็คือสว่างไปเลย ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เปลี่ยนไฟที่มันเป็นหลอดขาวๆแล้วมันแล้วมันเน่าไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว ก็คือสว่างแบบ ไม่มีที่สิ้นสุดเออสว่างแบบนั้น ส่วนวิธีที่สองนี่ก็ง่ายกว่ากันมากครับ แถมเป็นไฟสว่างแบบ ผมว่าก็ไม่สิ้นสุดเหมือนกันอะถ้าดูแลเขาดีๆก็คือ ให้คุณหาป่าพระจันทร์ที่อยู่ในถ้ำเอาสวิงลงไปด้วย แล้วก็เก็บ light bulb ที่มันเอ่อเนี่ยเนี่ยลูกกลมๆขาวๆที่อยู่ในในในป่าพระจันทร์ตรงนี้นะ มันจะออกมาเป็นเนี่ยแมลงแมลง light bulb แบบนี้ ซึ่งจะบินวนรอบตัวเรา ถ้าหากว่าในตัวเราอ่ะมีแมลงของมีแมลง light bulb อ่ะอยู่ในตัวหนึ่งตัว มันจะบินวนรอบตัวเราตามตามตามตัวเราตลอด วิธีการเก็บก็คือว่าก็ให้กด spacebar ค้างไว้เลย ง่ายๆ แค่นี้แหละครับผม เก็บมาได้เรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันตายเนี่ยก็ลงมาแล้วก็เก็บใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆ อ๋อ มันต้องรีบเก็บเลย พี่รู้ละเก็บแล้วแล้วก็รีบเก็บเลยคลิก
อ๋อ
spacebar ค้างอ่ะ
อ๋อโอเค
เออ พี่ได้มาเท่าไหร่หก
เออ ฉันไปปล่อยไว้ตรง
ปล่อยคือปล่อยทั้งหมดเลยป่ะเนี่ย
ใช่
อยู่ไหนวะเอ้ยสวย
เป็นไง
สวยงาม
เออ
เออเออ เออเดี๋ยวปล่อยบ้างเว้ย เอ้ยสวยงามอ่ะ เออไม่ตามฉันสักตัวจริงโอเคสวยงามสวยงาม เออ
อือหือสวยจริง
เนี่ยสว่างหูไม่เขียวสดแล้วมันเหมาะกับไอเนี่ยต้นไม้ต้นเนี้ยด้วย
เนาะมัน
อืม
มันสวยดีอ่ะ ฉันถึงบอกว่าอะไรก็ตามนะเธอเก็บไปทิ้งให้หมดเลยอย่าไปไว้ตรงนี้
เนี่ยดูนี่ข้างล่างนี่เห็นไหมมันมันมาบินอยู่ตรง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 ในน้ำได้ด้วยเห็นไหม
เออ เนี่ยอืม
ใช่ไหม
สวยสวยเออ โอ้ยอย่างสวยเลย
เออ บ้านเราสว่างไม่ต้องใช้ไฟ
ชอบ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.